กราบเรียนซิสเตอร์ ท่านอาจารย์ที่เคารพอย่างสูง สวัสดีคุณครูคนดี นักเรียนคนดีทุกคนนะคะ ในวันนี้ สาระภาษาไทย วันสุนทรภู่ ละครสนุกสนาน มาให้ ทุกๆท่านได้รับชม เดี๋ยวคุณครูขอ เล่าถึง ความเดิมเมื่อปีที่แล้วนะคะ สั้นๆว่า นางยักษ์เนี่ยได้ออกตามหาพระอภัยมณี พระอภัยมณีเนี่ยได้หนี นางยักษ์ ออกจากถ้ำโดยมีครอบครัวของนางเงือก เป็นผู้พาหนีไป ผลสุดท้ายนางยักษ์เนี่ย ต้องมาตาย เพราะเสียงปี่ของ พระอภัยมณี ส่วนละครวันนี้นะคะ ความเดิมที่แล้ว เราไม่แสดง เราจะแสดง ตอน ผจญภัยของสาครนะคะแต่คุณครูจะ ให้ตัวแสดงที่เรียนคงจะชอบ
ด้วยเด็กชายสุภกรวาทสารนะคะ รับบทเป็นท่านตาฤาษีนะ ดูถือไม้เท้ามาบอกบอกถึงอายุเลยนะคะยังมีแรงโบกมือบ๊ายบายด้วยท่านตาเอาค่อยๆเดินนะคะท่านตา อ่า คนต่อมานะคะเด็กชายสรภัสร์เชตวันนะคะ รับบทเป็นสุดสาครค่ะ นี่มาเหมือนลูกเทพเลย ยิ้มสว่านหล่อนะคะ เด็กชายชินราชขจัดโลภาค่ะ อันนี้ไม่ใช่แก้วหน้าม้านะลูกม้านิลมังกรค่ะ ก็ต่อมาเด็กหญิงรุ่งทิวาช่วยพระยาค่ะ นางเงือกนะคะคุณแม่สาวสวย ยิ้มหวานไหว้สวยค่ะเด็กชายพิชาภพหวานทองค่ะ ใครคะเนี่ยใครคะ ชีเปลือย และนี่ก็คือตัวละครของเรานะคะ ค่ะ
หนีนางผีเสื้อสมุทรมาอยู่ที่เกาะแก้วพิสดารนางได้เป็นภรรยาของพระอภัยมณี ส่วนพระอภัยมณีได้เดินทางกลับเมืองรัตนา แล้วฝากนางเงือกซึ่งตั้งครรภ์อ่อนๆไว้กับพระฤาษี จนกระทั่งนางเงือกได้คลอดลูกออกมาเป็นชาย ซึ่งพระฤาษีได้ตั้งชื่อให้ว่าสุดสาคร พระฤาษีได้สอนวิชาคมต่างๆให้แก่สุดสาครจนหมดสิ้น เออเจ้าสุดสาครไปเล่นสนที่ไหนนะวันนี้ยังไม่เจอหน้าเลย ท่านผู้ชมพอจะเห็นสุดสาครบ้างไหมฮะ เห็นหรือเปล่า สุดสาครอยู่ไหน
พระเจ้าตาพระเจ้าตาหลานอยู่นี่ไง
อ้าวเจ้าสุดสาครมาแล้วหรือไปไหนมาล่ะ
หลานกำลังฝึกวิชาที่พระเจ้าตาสอนให้อยู่ไง
อืมไหนทบทวนสิมีวิชาอะไรบ้าง
อ๋อ ก็มีวิชาอยู่ยงคงกระพันทนทานต่ออาวุธต่างๆได้ และหลานยังล่องหนได้ด้วยนะ
เยมา เจ้าราชรัก
ตาจ๋า วันนี้หลานขอไปวิ่งเล่นข้างนอกนะ
อย่าไปไกลนะครับแล้วรีบกลับมานะ
ขอบคุณครับพระเจ้าตา
สุดสาครดีใจ ที่ได้ออกไปเที่ยวเมื่อถึงทะเลสุดสาครได้ลงเล่นน้ำอย่างสนุกสนานครับผม
เอ๊ะ นั่นตัวอะไรน่ะ หน้าเหมือนมังกร ลำตัวเป็นม้า มีหางเหมือนพญานาค ร่างกายเป็นเกล็ดสีดำ ไม่ได้การล่ะ เราจะต้องจับไอ้ตัวประหลาดนี้ให้ได้
กุมาลาถาโถมเข้าโจมจับมังกรรับรบไม่หินเข้าฟาดคอนอกษัตริย์จะกัดกินกุมารดิ้นโดดขึ้นนั่งรับ
โอ้ยไอ้ตัวประหลาดนี่ทำไมถึงดุร้ายนักนะ จับมันไม่ได้สักที เราจะต้องใช้คาถาที่พระเจ้าตาสอนให้แล้วแหละ นี่ไงสายสิญจน์วิเศษ เดี๋ยวก็รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ กระโดดโคมโหมถึงเข้าถึงหนวด มังกรหวดหางตวัดทั้งกัดขบพอหลุดมือหรือกลับเข้ารับรบจนประจบจับหนวดกระหนวดรั้ง เอาวงหวายสายสิญจน์สวมศีรษะด้วยเดชะพระเวทวิเศษขลังม้ามังกรอ่อนดิ้นสิ้นกำลัง ขึ้นนั่งหลังแล้วกุมารก็อ่านมนต์ได้เจ็ดข้าปราบม้าสวาหะ แล้วเป่าลมตรงศีรษะสิ้นหกหนอาชาชื่นฟื้นกายไม่วายชน ให้รักคงที่ขึ้นขี่ดังชีวา ชัยโยสำเร็จแล้วพาไปหาพระเจ้าตาดีกว่า
เออเจ้าสุดสาครทำไมยังไม่กลับมาอีกล่ะเนี่ย จะถามผู้ชมอีกดีไม่หวา คิดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเห็นเปล่าเห็นเปล่าสุดสาครอยู่ไหนอะ
พระเจ้าตาพระเจ้าตามาดูอะไรนี่แล้ว
อ้าวมาเร็วๆเจ้าไปจับเจ้านี่มาได้ละสิเดี๋ยวแล้วล่ะมันจะได้เป็นเพื่อนกับเจ้ามันมีเขี้ยวเป็น ริ้นเป็นลิ้นริ้นเป็นปากฉันน่าจะบอกให้ ตาจะตั้งชื่อมันว่า ม้านิลมังกร
ดีจังเลยพระเจ้าตาหลานก็ชอบชื่อนี้มาก
เอาล่ะเอาล่ะเวลานี้หลานก็อายุได้สามขวบแล้วแต่ดูสิรูปร่างของเจ้าช่างใหญ่โต มีพละกำลังมากมายเก่งกว่ามนุษย์ทั่วไป ตาคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องออกไปตามหาพ พระอภัยมณี ผู้เป็นบิดาของเจ้า บิดาของเจ้าเป็นกษัตริย์พลัดบ้านพลัดเมืองมาอยู่ที่เกาะแก้วพิสดารแห่งนี้เอาตาจะมอบไม้เท้าวิเศษให้เอาไว้ป้องกันตัวนะ
ขอบคุณครับพระเจ้าตา
ตอนนี้เจ้าไปลานางเงือกแม่ของเจ้าเถิด
ครับพระเจ้าตา
สุดสาครลูกแม่ แม่ไม่อยากให้ลูกจากไปเลย
แม่ครับพระเจ้าตาต้องการให้ลูกออกไปตามหาเสด็จพ่อนะครับ
แต่แม่เป็นห่วงลูกมาก เจ้ายังเล็กอยู่ไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะพบเจออันตรายอะไรบ้าง
แม่ครับพระเจ้าตาได้สอนวิชาป้องกันตัวให้กับลูกวิชาการต่อสู้ก็สอนให้กับลูกแล้วแล้วยังมอบไม้เท้าวิเศษให้กับลูกอีกด้วย
แม่ขอให้ลูกเดินทางโดยปลอดภัยนะจ๊ะ
ขอบคุณครับแม่
นางเงือกสุดแสนจะเศร้าโศก นางร่ำไห้ด้วยความรักและความห่วงใยลูกน้อย แม่ขอให้เจ้าพบเสด็จพ่อนะจ๊ะ
ขอบคุณครับแม่
สุดสาครเดินทางมารู้สึกเหน็ดเหนื่อย จึงพาม้านิลมังกรเดินเข้าไปในกระท่อมแห่งหนึ่ง
เอ๊ะ นั่นใครกัน นอนก้องโค้งหลับอยู่ดูสิไม่สวมเสื้อผ้าเลยมีหนวดงอกออกมาขาวดูยาวเฟื้อย
ประหลาดใจใยหนอไม่นุ่งผ้าจะเป็นบ้าไปหรือว่าถือศีลหนวดถึงเข่าเคราถึงนมผมถึงตีนฝรั่งจีนแขกไทยก็ใช่ที
ตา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 ลุกขึ้นเร็วทำไมไม่นุ่งผ้าล่ะตา
เอ๊ะใครมาเรียกข้าวะ อ้าวไอ้หนูเอ็งเป็นใครกันลึก
หนูชื่อสุดสาครจะไปตามหาพ่อพ่อของหนูชื่อพระอภัยมณีตาพอจะรู้จักไหม
เอ๊ะไอ้
มันมีม้ามาด้วย น่าเป็นม้าวิเศษแน่เลย ข้าอยากได้ม้าตัวนี้ เราจะต้องหลอกล่อไอ้เด็กนี่ให้มันเชื่อใจเราเสียก่อน รู้จักสิร้านชาย แต่ก่อนที่เจ้าเดินจะเดินทางต่อไปนี่ มันอันตรายมากนะ
จริงเหรอครับตา แล้วจะทำยังไงดีล่ะ
เจ้าไม่ต้องตกใจไปหรอก ตามีเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถชนะศัตรูได้ เจ้าอยากเรียนไหมล่ะ
จริงเหรอครับตา อยากเรียนสิ ช่วยสอนให้หนูด้วยนะ
ได้สิร้าน งั้นเราเดินขึ้นไปบนภูเขากันเถอะ นี่นี่นี่ นั่งลงตรงปากเหวนี่แหละ เดี๋ยวตาจะสอนวิชาให้ เจ้าจงหลับตา พนมมือไว้ เออ อย่างนั้นแหละ ดีมาก วางไม้เท้าไว้ตรงนั้น <laughs> เจ้าเด็กน้อย ข้าจะผลักเจ้าให้ตกเหวตายไปเลย ข้าจะได้เป็นเจ้าของม้าวิเศษ กับไม้เท้าของเจ้า นี่แน่ <laughs> ทีนี้ข้าก็จะเก่งที่สุดในปัตตภี โอ้ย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 เดินไปไม่สบายอยู่ เอ้ย ทำอะไรดีตัว ไอเด็กนี่มันตายสนิทยังวะ ไอ้ขอมาขอมาขอมา เออ เฮ้ยหลับอยู่ไม่ใช่หรอ เฮ้ยเฮ้ยเอามาเอามา ตกเหวไปอย่างนั้นแหละ ไปก่อนนะบ๊ายบาย
สุดสาครยังไม่ตาย นอนสลบอยู่ที่ก้นเหวลึกสามวัน
โอ้ย เจ็บปวดเหลือเกิน เจ้าตาอยู่ไหน ช่วยหลานด้วย แม่เงือกจ๋า ลูกหิวนมจังเลย พี่ม้านิลมังกร ไปตามพระเจ้าตามาช่วยหนูด้วย
ทันใดนั่นเอง ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น
บัดเดียวดังงางเงงวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแล ชะแงหา เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไป บนบรรพต แล้วซ้อนว อย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งใน น้ำใจคน
หลานรักของตา เจ้าจำไว้นะ อย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆ โดยเฉพาะคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน ก่อนจะทำอะไร เราจะต้องคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ ไม่อย่างนั้นจะต้องได้รับอันตรายแบบนี้แหละหลานเอ๋ย
หลานจะจำคำสอนของพระเจ้าตา จะไม่หลงเชื่อใครง่ายๆอีกแล้ว หลานขอกราบขอบพระคุณพระเจ้าตามากที่มาช่วยชีวิตหลานในครั้งนี้ ขอบคุณครับ
ละครเรื่องพระอภัยพระอภัยมณีตอนการผจญภัยของสุดสาครขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ ลอยครับตบมือสิครับ เอ๊ นะครับ บทเขียนโดยครูฤดีตบให้ตบมือให้ครูฤดีหน่อยครับ